มันจริงเหรอที่ทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ยจะต้องถูกตีตราว่าเป็นดีหรือชั่วเสมอไป ความเชื่อตรงนี้นี่เองครับที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้ออกเดินทางไปค้นหาคำตอบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า ซึ่งคำตอบจากพระพุทธวจนะอาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องกรรมของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปถึงกรรมประเภทที่ 4 ที่ว่านั้น เราต้องมาปูพื้นฐานกันก่อน มาทำความรู้จักกับกรรม 3 ประเภทแรกกันครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกติกาพื้นฐานของเกมที่เราทุกคนกำลังเล่นกันอยู่นี่แหละครับ ในสนามที่เรียกว่าสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง
อย่างแรกเลยกรรมดำอันนี้ตรงไปตรงมาครับ คือการกระทำที่มีเจตนาคิดร้ายทำร้าย ผลของมันก็คือความทุกข์ล้วนๆ ต่อมากรรมขาวก็ตรงกันข้ามเลยครับ คือการกระทำที่ไม่เบียดเบียนใครเลย เจตนาดี ผลก็คือความสุขอย่างเดียว แต่ที่น่าสนใจที่สุดคืออันสุดท้ายครับ กรรมทั้งดำทั้งขาว คือการกระทำที่มันปนๆกันไป เดี๋ยวก็เจตนาดี เดี๋ยวก็เจตนาไม่ดี ผลที่ได้ก็เลยเป็นสุขบ้าง ทุกข์บ้าง คุณไหมครับ ใช่เลยครับ นี่คือชีวิตของพวกเราเหล่ามนุษย์ดีๆ นี่เอง
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าเราจะทำกรรมดำกรรมขาว หรือกรรมที่มันปนๆกันอยู่เนี่ย ทั้ง 3 อย่างนี้ก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงให้กงล้อแห่งสังสารวัฏมันหมุนต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ ไม่ว่าเราจะไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น หรือแย่ลง สุดท้ายเราก็ยังติดแงกอยู่ในวงล้อนี้อยู่ดีนั่นเอง
แต่ถ้าเกมนี้มันไม่มีวันจบแบบนี้ล่ะครับ นี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันน่าทึ่งขึ้นมา เพราะพระพุทธองค์ทรงค้นพบและเปิดเผยว่า มันมีทางออกนะ มันมีกรรมอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่แค่การเล่นเกมนี้ให้ดีขึ้น แต่คือการเดินออกจากเกมนี้ไปเลยต่างหาก
และนี่แหละครับ คือหนทางออกที่ว่า เรากำลังจะพูดถึงกรรมที่ไม่ใช่การสร้างเหตุเพื่อไปรอรับผลนะครับ แต่เป็นการกระทำที่เป็นไปเพื่อความสิ้นสุดของกรรมทั้งหมด ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับทำกรรมเพื่อจบกรรม แต่นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย
นี่คือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของกรรมประเภทที่ 4 ครับ กรรมไม่ดำไม่ขาว ชื่อก็บอกชัดเจนเลยนะว่ามันอยู่นอกสเกลดีชั่วโดยสิ้นเชิง ผลของมันเลยไม่ใช่สุขหรือทุกข์แบบที่เราคุ้นเคย แต่ผลของมันคือความสิ้นสุดของกรรมครับ นี่คือการปฏิวัติแนวคิดเรื่องกรรมอย่างแท้จริงเลย
แล้วไอ้การกระทำเพื่อยุติกรรมที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงล่ะ มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรเลยนะครับ พระพุทธองค์ได้มอบเครื่องมือหรือคู่มือปฏิบัติ ให้เราไว้อย่างชัดเจนมากๆ ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์ 8 นั่นเองครับ
และนี่คือองค์ประกอบทั้ง 8 อย่างของเส้นทางสู่การสิ้นสุดแห่งกรรมครับ จะเห็นว่ามันครอบคลุมทุกมิติของชีวิตเราเลยนะ ตั้งแต่รากฐานเลย คือความเข้าใจที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ พอมันถูกปุ๊บ มันก็จะนำไปสู่ความคิดคำพูด การกระทำการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ไปจนถึงการฝึกฝนจิตใจ ให้มีสติ มีสมาธิที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การทำดีเป็นครั้งๆนะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งระบบเลย ซึ่งการปฏิบัติตามแนวทางนี้เองแหละ คือเนื้อแท้ของกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวครับ ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้แบบชัดเจนสุดๆเลยครับ ลองดูนะฝั่งซ้ายคือกรรม3ประเภทแรก มันคือการเล่นเกมต่อไป ไม่ว่าจะเล่นเก่งแค่ไหน ก็แค่ได้คะแนนดีขึ้น ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้น แต่ฝั่งขวาครับ คือการปฏิบัติอริยมรรค มันคือการกดปุ่มออกจากเกมครับ การทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่า แต่เป็นการทำเพื่อลื้อถอนต้นตอที่ทำให้เกิดผลทั้งหมด เป้าหมายจึงไม่ใช่การสร้างภพใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่คือการไปถึงจุดที่ไม่ต้องมีการสร้างภพใหม่อีกต่อไป หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า นิพพานนั่นเอง แล้วกลไกของมันคืออะไร ทำไมแค่การปรับเปลี่ยนความคิดคำพูด การกระทำเนี่ย ถึงมีพลังมหาศาลพอที่จะหยุดวงล้อที่หมุนมานับภพนับชาติไม่ถ้วนได้ เรามาดูคำอธิบายสุดท้ายที่เฉียบคมที่สุดกันครับ โอ้โห ประโยคนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ การปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์ 8 มันไม่ใช่การทำดีเพื่อหวังผลดีนะ แต่มันคือการตั้งเจตนาที่จะวางมือเลย คือการประกาศกับตัวเองว่า โอเค เราขอไม่เข้าร่วมการสร้างกรรมดีกรรมชั่วอีกต่อไปแล้วนะ ทุกย่างก้าวบนเส้นทางนี้คือการแสดงเจตจำนง ที่จะสลัดทิ้งเกมแห่งเหตุและผลนี้ออกไปครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การปฏิบัติในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การไต่เต้าไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่การพยายามสร้างคุกที่สบายกว่าเดิม หรือตกแต่งห้องขังให้สวยขึ้น แต่คือการหาทางพังคุกนั้นออกมา เพื่อพบกับอิสรภาพที่แท้จริงจากการยุติกระบวนการสร้างทั้งหมด
สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเป้าหมายที่แท้จริงมันไม่ใช่การสะสมแต้มบุญ หรือหลีกเลี่ยงแต้มบาป แล้วในทุกๆวันของเราตั้งแต่เช้าจรดค่ำเนี่ยมีการกระทำความคิดหรือคำพูดแบบไหนบ้าง ที่ไม่ได้ทำไปเพื่อหวังผลตอบแทนใด ๆ แต่ทำไว้ด้วยเจตนาที่จะวาง เพื่อเป็นอิสระจากเกมแห่งเหตุและผลนี้อย่างแท้จริง คำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดก็ได้ครับ
คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตเราบางทีมันก็วนๆนะคะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายสลับไปมา เหมือนมีอะไรบางอย่างกำหนดอยู่ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าไอการกระทำหรือที่เราเรียกว่ากรรมเนี่ย มันเกี่ยวกับการวนลูปนี้หรือเปล่าคะ แล้วถ้ามันเกี่ยวจริง มันพอจะมีทางที่เราจะแบบก้าวข้ามหรือว่าออกจากวงจรนี้ไปเลยได้ไหม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลยค่ะ หัวข้อก็คือกรรม 4 ประเภท ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะคะ แล้วที่สำคัญมากๆก็คือหนทางสู่ความสิ้นกรรม ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แบบลึกซึ้งที่สุดแล้ว เราจะมาดูกันค่ะว่าพระพุทธวจนะหรือคำสอนดั้งเดิมเนี่ยให้ความกระจ่างกับเราเรื่องกลไกชีวิต แล้วก็ทางออกจากทุกข์ได้ยังไงบ้าง
ครับ การทำความเข้าใจเรื่องกรรมตามที่พระพุทธองค์ท่านจำแนกไว้นี่ สำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่รู้ไว้เฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนเราได้เห็นแผนที่ชีวิตเลย ทำความเข้าใจกฎของเหตุกับผลที่มันควบคุมทุกอย่างอยู่ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ มันชี้ทางปฏิบัติที่ชัดเจนเลยนะ ที่จะพาเราไปสู่การดับทุกข์จริง ๆ ดับแบบสิ้นเชิงเลยครับ
ประเภทแรกนี้คืออะไรคะ แล้วมันส่งผลยังไงกับเราบ้างคะ
ครับ ประเภทแรกเนี่ยท่านเรียกว่ากรรมดำมีวิบากดำครับผม
กรรมดำ ดำนี่คือไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำว่าดำก็สื่อถึงความไม่ดี ความเศร้าหมอง กรรมดำก็คือการกระทำ หรือ ถ้าใช้ศัพท์ที่ตรงตัวหน่อยก็คือ การปรุงแต่งทางกายทางวาจา แล้วก็ทางใจที่มันมีเจตนาที่จะเบียดเบียนนะครับ ไม่ว่าเบียดเบียนตัวเองหรือคนอื่นก็ตาม
อ๋อ การปรุงแต่งที่มีเจตนาเบียดเบียน
ใช่ครับ ส่วนคำว่าวิบากเนี่ยก็คือผลของกรรมนั้นๆ พอกรรมมันดำผลหรือวิบากมันก็ต้องเป็นดำตามไปด้วย ก็คือผลของมันเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่สบายกายไม่สบายใจล้วนๆเลย ตามคำสอนเนี่ยท่านบอกว่ากรรมแบบนี้จะพาผู้ทำไปสู่ภพภูมิ หรือสภาวะที่มันมีแต่เรื่องเบียดเบียน พอไปอยู่ตรงนั้นก็จะเจอแต่เรื่องร้ายๆที่มากระทบ หรือภาษาร้ายๆทำให้ต้องรับรู้ความรู้สึก หรือเวทนาที่เป็นทุกข์อย่างเดียวเลยครับ ตัวอย่างที่ท่านยกไว้ชัดๆ ก็คือพวกสัตว์นรก หรือสภาวะที่มันทรมานมากๆ
ฟังดูเป็นกฎแห่งกรรมที่ตรงไปตรงมานะคะ ทำไม่ดี เจตนาเบียดเบียนก็ได้ผลไม่ดีเป็นทุกข์กลับมา
ซึ่งไอตัวเจตนาเนี่ยแหละครับ ที่มันสร้างภพสร้างชาติทำให้เราต้องเวียนว่ายต่อไป ไม่ว่าเจตนานั้นมันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม กรรมดำก็เกิดจากเจตนาที่มันร้ายๆ เจตนาเบียดเบียน ผลก็เลยเป็นทุกข์ล้วนๆ ทีนี้มาดูประเภทที่ 2 ซึ่งตรงกันข้ามเลย คือกรรมขาว มีวิบากขาวครับผม คำว่าขาวก็ตรงตัวเลยครับ คือดี สะอาด ผ่องใส กรรมขาวก็คือการกระทำหรือการปรุงแต่งทางกายวาจาใจที่ไม่เบียดเบียน
อ๋อ ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ เป็นเจตนาดี มุ่งให้เกิดประโยชน์ เกิดความสุข เป็นกุศลกรรมนะครับ แต่เป็นความดีในระดับที่ยังเกี่ยวข้องกับโลกอยู่ หรือที่เรียกว่าโลกี เช่นให้ทาน รักษาศีล ช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือนำไปสู่ความสุข ความเจริญ สบายกายสบายใจล้วนๆเลย ตามคำสอนก็จะบอกว่านำไปสู่ภพภูมิหรือสภาวะที่ไม่เบียดเบียน ได้เจอแต่สิ่งดีๆ ผัสสะที่ไม่เบียดเบียนทำให้เสวยเวทนาที่เป็นสุขอย่างเดียว ตัวอย่างก็เช่น พวกเทพในสวรรค์ชั้นต่างๆ อย่างเทพชั้นสุภากินหา ที่ท่านบอกว่ามีความสุขละเอียดมากๆ
ฟังดูดีจังเลยค่ะ ทำดีก็ได้ผลดี มีความสุขอย่างเดียวเลย แต่ แต่ว่านะคะ เมื่อกี้ก็ยังบอกว่ากรรมขาวก็ยังเป็นการปรุงแต่งหรือสังขารเหมือนกัน อันนี้หมายความว่าต่อให้สุขมากๆ ก็ยังไม่หลุดพ้นจากวงจรเหรอคะทำไมเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลย ถึงกรรมขาวจะให้ผลเป็นสุขอย่างเดียว แต่ตราบใดที่มันยังเป็นสังขารนะครับ คือสิ่งที่มันเกิดจากเจตนาปรุงแต่งเพื่อผลบางอย่าง มันก็ยังหนีไม่พ้นกฎของความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง ความสุขนั้นมันอยู่ไม่ตลอดหรอกครับ แล้วมันก็ยังเป็นเหตุให้ต้องวนเวียน กลับมารับผลสุขนั้นอีก พอหมดบุญหรือกำลังของกรรมขาวมันหมด ก็อาจจะไปภพภูมิอื่นได้อีก มันก็เลยยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจริง ๆ เพราะมันยังมีความยึด ยังมีความติดใจในผลของกรรมดีนั้นอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นทุกข์จากกรรมดำหรือสุขจากกรรมขาว สุดท้ายมันก็ยังเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ไม่ใช่สภาวะที่แบบเป็นอิสระจริง ๆ เสียทีเดียว แล้วกรรมประเภทที่3ล่ะคะ เป็นยังไงต่อคะ
ครับ ประเภทที่ 3 อันเนี้ยพระพุทธองค์ท่านเรียกว่า กรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาว อันนี้จะเห็นภาพชีวิตคนส่วนใหญ่ชัดขึ้นมาเลยครับ
ทั้งดำทั้งขาว
ใช่ครับ คือการกระทำการปรุงแต่งของเรานี่แหละครับ ทั้งกายวาจาใจ ที่มันมีทั้งส่วนที่เบียดเบียน คือดำๆนะครับ กับส่วนที่ไม่เบียดเบียนคือขาวๆปนๆกันไปในชีวิตประจำวัน บางทีเราก็ทำดี ช่วยคนนู้นคนนี้ อันนี้ก็ขาวไป แต่บางทีก็อาจจะเผลอพูดไม่ดีทำร้ายใจคนอื่น หรือทำผิดศีลเล็กๆ น้อยๆ อันนี้ก็ดำไป ซึ่งเจตนาพวกนี้มันก็ผสมผสมกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ผลหรือวิบากที่ได้มันก็เลยออกมาแบบผสมผสมเหมือนกัน คือทั้งดำทั้งขาว ส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิหรือมีชีวิต ที่ต้องเจอทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายปะปนกันไป ได้รับภาษาทั้งที่ชอบใจไม่ชอบใจทำให้ต้องเสวยเวทนาทั้งสุขทั้งทุกข์ ตัวอย่างที่ท่านยกไว้ชัดสุดๆ ก็คือมนุษย์อย่างเราๆนี้แหละครับ
ชัดเลยค่ะ อันนี้คือชีวิตประจำวันเลยจริง ๆ ที่มีทั้งดีทั้งร้ายเข้ามาตลอด สรุปแล้วนะคะ กรรมสามประเภทแรกเนี่ย ทั้งดำทั้งขาว แล้วก็ทั้งดำทั้งขาว มันก็ยังทำให้เราวนอยู่ในเกมของการสร้างเหตุ รับผลต้องเกิดแล้วเกิดอีกถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ทั้ง 3 ประเภทนี้ล้วนเป็นสังขารกรรม คือกรรมที่ยังปรุงแต่งอย่างสร้างภพสร้างชาตินำไปสู่การเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามแต่กรรมที่ทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นภพที่ทุกข์ล้วนจากกรรมดำสุขล้วนจากกรรมขาว หรือสุขทุกข์ปนกัน จากกรรมดำขาว มันก็ยังเป็นการเดินทางที่ไม่จบไม่สิ้นในสังสารวัฏครับ
เอาละค่ะ ถึงตรงนี้ภาพของกรรมสามแบบแรกนี้ชัดเจนมากเลย มันเหมือนเป็นกลไกเหตุผลในวงจรชีวิตเราเนาะคำถามสำคัญมากๆเลยคือ แล้วมันมีทางออกจากวงจรนี้จริงๆไหม ซึ่งก็น่าจะพาเราไปสู่กรรมประเภทที่ 4 แล้ว มันคืออะไรคะ แล้วมันต่างจาก 3 อันแรกแบบสิ้นเชิงเลยยังไงคะ
ครับ อันนี้คือหัวใจเลยนะครับ เป็นคำตอบที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้เราเลย กรรมประเภทที่ 4 ก็คือกรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม
โห ชื่อยาว แต่ฟังดูมีความหวังมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ชื่อมันบอกชัดเจนเลยนะครับ ไม่ดำไม่ขาว คือมันไม่ใช่กรรมที่จะส่งผลเป็นทุกข์ดำหรือเป็นสุขขาวแบบโลกโลกที่เราคุ้นกัน แล้วก็มีวิบากไม่ดำไม่ขาว คือผลของมันก็ไม่ใช่สุขสุขทุกข์ทุกข์แบบเดิม แต่ผลของมันคือความเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมโดยตรงเลย อันนี้ไม่ใช่แค่ทำดีละชั่วทั่วๆไปแล้วนะครับ แต่มันคือการกระทำหรือการปฏิบัติแบบพิเศษ ที่มีเป้าหมายเดียวเลย คือออกจากวงจรนี้ไปเลย
แล้วการปฏิบัติแบบพิเศษนั้นคืออะไรคะ
ครับ พระพุทธเจ้าท่านชี้ไว้ชัดเจนที่สุดเลยครับว่า กรรมประเภทที่ 4 นี้ก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 ครับผมหนทางอันประเสริฐที่มีองค์ประกอบ 8 อย่าง
อริยมรรคมีองค์ 8 คำนี้ได้ยินบ่อยมากจริง ๆ ค่ะในคำสอน แต่หลายคนอาจจะยังแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ และมันทำงานยังไง รบกวนช่วยอธิบายองค์ประกอบทั้ง 8 ข้อนี้ให้ชัดขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ อริยมรรคมีองค์ 8 เนี่ย มันเหมือนเป็นทางที่ต้องเดินไปพร้อมๆกันทั้ง 8 สายเลยนะครับ ประกอบด้วย 1. สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ อันนี้คือปัญญาความเข้าใจที่ถูกต้องตามจริง เรื่องอริยสัจ4เรื่องกรรม เรื่องไตรลักษณ์ อะไรพวกนี้ครับ เหมือนมีดวงตาเห็นทาง 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คือความคิดที่ถูกต้อง คิดจะออกจากกาม คิดไม่พยาบาท คิดไม่เบียดเบียน
ค่ะ
3. สัมมาวาจา การพูดจาชอบ ก็คือเว้นพูดโกหก พูดส่อเสียด คำหยาบ เพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ คือการกระทำทางกายที่ถูก เว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ ก็คือทำอาชีพสุจริต ไม่คดโกง ไม่เบียดเบียนใคร 6. สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ อันนี้คือความเพียร4อย่างเลยครับ เพียรกันบาปเก่า เพียรละบาปที่เกิดแล้ว เพียรสร้างกุศลใหม่ เพียรรักษากุศลที่มีอยู่ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ ก็คือมีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวทั่วพร้อมในกาย เวทนา จิต ธรรม และ 8 สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ คือมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่ในอารมณ์เดียวอย่างถูกต้อง เป็นฐานให้เกิดปัญญา ทั้ง 8 องค์ประกอบนี้ต้องไปด้วยกันนะครับ เกื้อหนุนกัน ถึงจะเป็นมรรคที่สมบูรณ์
ฟังดูเป็นระบบการฝึกที่ครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตจริง ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ความคิดความเข้าใจ การพูด การกระทำการใช้ชีวิต จนถึงการฝึกจิตโดยตรงเลยคำถามต่อมาที่สำคัญมากๆเลยคือ แล้วองค์ประกอบเหล่านี้มันทำงานร่วมกันยังไงคะ ถึงนำไปสู่ความสิ้นกรรมที่เราพูดถึงได้ กลไกมันคืออะไร ทำไมการปฏิบัติแบบนี้ถึงไม่สร้างกรรมดำกรรมขาวแบบเดิมๆอีกแล้วคะ
ครับคำถามนี้ดีมากครับ เจาะไปที่กลไกเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ น่าทึ่งมากในคำสอนนะครับ อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนตามเหตุผลได้แบบนี้ครับ อย่างแรกเลย การปฏิบัติมรรคเนี่ยมันไม่ใช่การสร้างเหตุให้เกิดในภพอีกต่อไป คือกรรมดำกรรมขาวมันเป็นเหตุให้เกิดวิบากที่ต้องไปรับผลในภพภูมิต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่การเจริญมรรคมีองค์8เนี่ยเจตนามันต่างออกไป มันไม่ได้มุ่งหวังผลเป็นสุขเป็นทุกข์ในสังสารวัฏแต่มันมีเจตนาเพื่อการดับการปรุงแต่ง เพื่อการละเพื่อการสลัดคืน ซึ่งเจตนาแบบนี้มันไม่สร้างเชื้อให้เกิดภพใหม่แล้วครับ 2 คือมันเป็นเครื่องมือดับกรรมเก่าโดยตรง อริยมรรคเนี่ยเปรียบเหมือนยาถอนพิษเลยครับ มันทำงานในระดับที่เหนือกว่าคู่ดีชั่ว หรือดำขาวแบบโลกโลก การปฏิบัติตามมรรคไปเรื่อยๆ อย่างถูกต้องเนี่ย มันจะค่อยๆล้างค่อยๆ ลดกำลังของกรรมเก่า ทั้งดำขาวดำขาวที่เราสะสมมา มาให้มันส่งผลแรงได้ แล้วที่สำคัญคือมันหยุดการสร้างกรรมใหม่มาต่อยอดด้วย
อืม เหมือนเข้าไปตัดวงจรเลยนะคะ
ครับผม 3 คือมันทำลายรากเหง้าของกรรมเลย คืออวิชชาตัณหาอุปาทาน อันนี้คือหัวใจเลยนะ ตัวสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบเนี่ยทำหน้าที่เหมือนแสงสว่างเลยครับ มันขจัดอวิชชาหรือความไม่รู้จริงให้หมดไป พอปัญญาเกิดเห็นตามจริงว่า ทุกอย่างเลยนะ ทั้งตัวกรรมผลกรรมวิบาก มันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆอนิจจังทุกขังอนัตตา ไอ้ความเข้าใจผิดๆที่ทำให้เราไปสร้างกรรมเพื่อยึดนั่นยึดนี่มันก็ถูกทำลายไป และองค์มรรคโดยรวมทั้งกลุ่มศีล สัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะ วายามะ สติสมาธิ แล้วก็ปัญญาทิฏฐิสังกัปปะ มันจะทำงานด้วยกันเพื่อถอนรากถอนโคนของตัณหา คือความอยากความทะยานอยากต่างๆ กับอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นว่านี่เรานี่เราของเรา ซึ่งไอ้ตัณหาอุปาทานสองตัวนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงหลักเลยที่ทำให้เกิดภพทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยไป พอเชื้อเพลิงมันหมด ไฟแห่งทุกข์ ไฟแห่งการสร้างกรรมมันก็ดับลง
โห ลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ 4 คือมันทำให้เจตนาเปลี่ยนทิศทางมาเลย อย่างที่บอกว่าเจตนาคือตัวกรรมใช่ไหมครับ องค์มรรคโดยเฉพาะกลุ่มศีลเนี่ย มันคุมกายวาจาให้เรียบร้อย ส่วนสมาธิปัญญาก็ขัดเกลาใจทำให้เจตนาที่เคยจะสร้างกรรมดำกรรมขาว มันเปลี่ยนมาเป็นเจตนาเพื่อการละ เพื่อสละออก เพื่อไม่ปรุงแต่ง พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่า เจตนาเป็นเครื่องละกรรมดำกรรมขาว และกรรมทั้งดำทั้งขาว คือตั้งใจปฏิบัติเพื่อปล่อยวาง ไม่ใช่เพื่อสะสมบุญบาปอีกแล้ว ดังนั้น พอเหตุปัจจัยของการเกิดกรรม การเวียนว่าย คืออวิชชาตัณหาอุปาทาน มันถูกทำลายลงด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์ 8 อย่างสมบูรณ์ ผลสุดท้ายก็คือการเข้าถึงสภาวะที่สิ้นกรรมจริง ๆ คือไม่มีกรรมเก่ากรรมใหม่มาให้ผลอีกแล้ว สภาวะนั้นก็คือ นิพพานครับ ดับเย็นจากกิเลส จากกองทุกข์ทั้งปวง เป็นสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง อสังขตธรรม ไม่มีวิบากให้ต้องรับรู้อีกต่อไป ในบางพระสูตรท่านอาจจะแสดงด้วยหลักธรรมหมวดอื่นบ้างนะครับ เช่น โพชฌงค์7หรือเน้นเรื่องเจตนาเพื่อความสิ้นกรรมโดยตรง แต่เนื้อหาเป้าหมายก็ไปในทางเดียวกันนี่แหละครับ คือปฏิบัติเพื่อหยุดวงจรทุกข์ วงจรกรรมนี้ให้ได้
อธิบายได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงว่าอริยมรรคมีองค์ 8 นี่ไม่ใช่แค่กรรมดีแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไป แต่เป็นกรรมพิเศษ เป็นประเภทที่ 4 ที่มีหน้าที่ต่างออกไปเลย คือแทนที่จะส่งผลเป็นสุขทุกข์ในวงจร มันกลับทำหน้าที่เหมือนตัวล้างระบบเลยนะคะ คือเข้าไปจัดการที่ต้นตอทำให้กรรมเก่าส่งผลไม่ได้ แล้วก็ไม่สร้างกรรมใหม่มาผูกเราอีกต่อไป เข้าใจแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ สรุปได้ตรงประเด็นมากครับ อริยมรรคมีองค์ 8 จึงเป็นทางสายเดียว หรือเอกายโนมัคโค ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นทางที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจด การก้าวล่วงความโศกเศร้า ความร่ำไรรำพัน การดับไปของทุกโทมนัส และการบรรลุนิพพาน ซึ่งก็คือความสิ้นสุดของกรรม และความทุกข์ทั้งปวงจริง ๆ ครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกถึงแก่นคำสอนเรื่องกรรม 4 ประเภทกันแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ ตั้งแต่กรรมดำที่นำไปสู่ทุกข์ กรรมขาวที่นำไปสู่สุข กรรมดำขาวที่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกัน ซึ่ง 3 แบบแรกนี้ก็ยังผูกเราไว้กับวงจรเนาะวนเวียนไป แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ กรรมไม่ดำไม่ขาว หรืออริยมรรคมีองค์ 8 ที่เป็นทางเดียวจริง ๆ ที่จะพาเราออกจากวงจรนั้นได้ สรุปแล้วความเข้าใจทั้งหมดเนี้ยเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ คือทำให้เราเห็นทางเลือกที่แท้จริงคำสอนเรื่องกรรมสี่ประเภทนี้ ไม่ใช่แค่บอกว่าทำอะไรได้อะไรเท่านั้นนะ แต่มันชี้ให้เห็นเลยว่าการกระทำแบบไหนดำขาวดำขาว ที่มันจะยังทำให้เราติดอยู่ในเกมของสังสารวัฏและการกระทำแบบไหนคืออริยมรรคที่จะทำให้เราออกจากเกมนั้นได้จริง ๆ การเข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์ 8 เนี่ย จึงเหมือนกับว่าเรามีทั้งแผนที่ มีทั้งเข็มทิศ ที่พระพุทธเจ้าท่านมอบไปให้แล้วสำหรับใช้เดินทางออกจากความทุกข์ เป็นการกระทำที่ไม่ใช่เพื่อสร้างโซ่ตรวน แต่เป็นการกระทำเพื่ออิสรภาพ เพื่อการปลดปล่อยตัวเองอย่างแท้จริงครับ
เป็นข้อสรุปที่ให้ความหวังแล้วก็ชี้ทางสว่างมากๆเลยค่ะทำให้เห็นว่าเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยกรรมเก่าอย่างเดียว แต่เราสร้างกรรมใหม่ที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปพิจารณากันต่อนะคะว่า ในเมื่อเราทราบแล้วว่ามันมีกรรมประเภทพิเศษ คืออริยมรรคมีองค์ 8 ที่ปฏิบัติแล้วนำไปสู่ความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ ลองพิจารณาดูสิคะว่า ในบรรดาองค์ประกอบทั้ง 8 ข้อนั้น มีข้อไหนที่เราพอจะเริ่มนำมาฝึกฝน หรือใส่ใจให้มากขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้บ้าง อาจจะเป็นการพยายามพูดจาให้ดีขึ้น สัมมาวาจา การมีสติรู้ตัวบ่อยขึ้น สัมมาสติ หรือแม้แต่การเริ่มศึกษาเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ ก้าวเล็กๆ ในวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ บนเส้นทางสู่ความสิ้นกรรมนั้นก็ได้ค่ะ